TodBotRien ภาพยนตร์สัปเหร่อ หาก TodBotRien ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็สามารถถอดบทเรียนออกมาได้เป็น 3 ข้อด้วยกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะถอดบทเรียนจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาให้ทุกท่านได้ฟังกัน ข้อแรกก็คือการอยู่กับปัจจุบัน ข้อที่ 2 ในเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของกฎไตรลักษณ์ และข้อที่ 3 6 ปีแห่งการเดินทางสู่ความสำเร็จของจักรวาลไทบ้าน ตัวละครที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนก็คือเสียงที่พยายามหาวิธีในการถอดจิต เพื่อที่ได้เจอกับใบข้าวที่ได้ตายไปแล้ว จนเสียงเป็นทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ มาถึงจุดนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าการที่เราไม่ได้มีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ยส่งผลให้เราเป็นทุกข์จนละเลยคนรอบข้าง เรื่องนี้ก็สามารถถอดบทเรียนได้ว่าเราควรที่จะอยู่กับปัจจุบัน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับฟังคลิปนี้ หากทุกท่านอยากฟังคลิปฉบับเต็ม สามารถรับฟังได้ทางเพจ TodBotRien ช่อง Facebook YouTube Instagram และ TikTok เรามาฝึกวินัยให้กับตัวเองด้วยการทำซ้ำๆสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ